ผมเป็นความดันเบาหวาน
คนมันเยอะไกลมันต้องไปแต่เช้า มันก็ลำบากมันก็ต้องรอนานกว่าจะกลับก็ค่อนๆวัน
ไอ้เรามันจนน่ะ ไปทีก็ต้องไปรถเขา ก็มันลำบากกันเราไม่มีลูกมีเต้าไปดูไปแลสิ
ที่บริเวณตึกผู้ป่วยนอกเราจะเห็นภาพผู้ป่วยจำนวนมากมารอรับการตรวจรักษาตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางเพราะต้องการเป็นคิวแรกๆไม่เช่นนั้นจะต้องรอไปจนบ่ายกระทั่งเย็น การมาโรงพยาบาลแต่ละครั้งจึงไม่ได้เพียงแต่เผชิญความทุกข์จากอาการเจ็บป่วยแต่ยังต้องเสียทั้งเวลาค่าเดินทางโอกาสทำมาหากินทั้งของตนเองและญาติที่มาคอยตามรับตามส่งอีกด้วย ด้วยความห่วงใยต่อความทุกข์ร้อนของชาวบ้านโรงพยาบาลสามง่ามจึงริเริ่มแนวคิดการปรับระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิด้วยแนวคิดที่มีชื่อว่า โอ พี ดี Zero โรงพยาบาลสามง่ามต้นแบบการพัฒนาระบบสุขภาพด้วยแนวคิด โอ พี ดี Zero
โอ พี ดี Zero เนี่ยเราคิดแบบท้าทายแล้วครับว่าไม่มีคนไข้เลยใน โอ พี ดี ได้ไหมวงเล็บมันคือ no walk in หมายความว่า คนไข้ควรจะมาตามระบบเท่าที่จำเป็นถ้าเราอยากให้เป็นแบบนี้จริงๆเนี่ย มันก็ต้องมีที่รองรับให้เขาที่ใกล้บ้าน มันก็เลยเกิดแนวคิดว่าถ้าเราไปพัฒนาศักยภาพของรพตให้สามารถรองรับ การใช้บริการของผู้ป่วยแบบใกล้บ้านใกล้ใจได้เนี่ย น่าจะเป็นทางออกอันหนึ่งในเรื่องของให้ผู้ป่วย มาโรงพยาบาลเท่าที่จำเป็นเท่านั้น นั่นก็คือการพัฒนาศักยภาพรพตให้เป็นด่านหน้าของการบริการนั่นเองโดยถ้าทีมแพทย์ทีมเภสัชทีมทันตะทีมพยาบาลไปร่วมให้บริการที่รพตด้วยเนี่ย มันน่าจะเกิดประสิทธิภาพในการรักษาที่ดีกว่านี้ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผู้รับบริการเกิดความศรัทธาและความเชื่อมั่นว่าการที่เขาไปรพตหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านใกล้ใจเนี่ยเขาน่าจะได้รับบริการที่เท่าเทียมหรือใกล้เคียงกับโรงพยาบาลมากที่สุด
เมื่อก่อนเนี่ยโรงพยาบาลส่วนโรงพยาบาล สำนักงานสาธารณสุขอำเภอกับโรงพยาบาลตำบลก็ส่วนโรงพยาบาลตำบลแยกกันมีแนวความคิดนี้มาปุ๊บก็จะดูเลยว่าทรัพยากรที่โรงพยาบาลตำบลนั้นพอไม่พอ เงินพอไม่พอเวชภัณฑ์พอไม่พอก็จะบริหารทรัพยากรร่วมกันทางโรงพยาบาลเนี่ยจะ refer ส่งกลับผู้ป่วย เรื้อรังกลับไปรับบริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของใครของมันเมื่อส่งผู้ป่วยเรื้อรังกลับไปที่โรงพยาบาลแต่ละตำบลแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดภาพ การบริการใกล้บ้านใกล้ใจ
เพื่อลดจำนวนผู้ป่วยที่ต้องเดินทางเข้ามาตรวจรักษาที่โรงพยาบาลในหนึ่งวันต่อสัปดาห์นะครับทีมสหวิชาชีพที่ประกอบด้วยแพทย์เภสัชกรพยาบาลนักกายภาพและนักโภชนาการจากโรงพยาบาลสามง่ามจะออกหน่วยเพื่อไปตรวจรักษาผู้ป่วยที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้งห้าแห่งในอำเภอสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแต่ละสัปดาห์อย่างเช่นวันนี้นะครับคุณหมอปริญญาและทีมสหวิชาชีพของโรงพยาบาลได้เดินทางลงพื้นที่มาให้บริการชาวบ้านที่ตำบลรังนกซึ่งเป็นตำบลที่ห่างจากโรงพยาบาลสามง่ามออกไปกว่า สามสิบ กิโลเมตร จากที่ชาวบ้านเคยนั่งรถโดยสารหรือวานลูกหลานขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งโรงพยาบาลวันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นปั่นจักรยานหรือไม่ก็เดินเท้ามารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านช่วยประหยัดทั้งเงินและเวลานะครับ
เราต้องเป็นระบบบริการที่เป็นเครือข่ายเดียวกัน เพราะฉะนั้นตั้งแต่เรื่องของมาตรฐานการรักษาในกลุ่มโรคนะครับ
อ่า
ระบบยาระบบอะไรต่างๆจะต้องเป็นระบบเดียวกันทั้งเครือข่าย
อ่า
เพื่อให้เกิดความมั่นใจของผู้รับบริการว่ามาโรงพยาบาลกับไปที่รพสตเนี่ยได้รับบริการที่เหมือนกัน
ทำไมถึงมาตรวจที่อนามัยไม่ไปที่โรงพยาบาลนะครับ
เพราะว่ามาที่นี่มันจะสะดวกกว่านะ มันว่าที่โน่นมันจะมันก็สะดวกสบาย กับเราที่ว่าไม่ต้องไปไกลไม่เสียเวลามาก
อืม
ครับสะดวกสบายเยอะผลการรักษาก็ไม่แตกต่าง
อนามัยเนี่ยมัน ความน่าเชื่อถือดีกว่านะเพราะว่าเขาได้บรรยายให้เราฟังละเอียดกว่าเพราะเราไปที่อำเภอเนี่ยผู้คนมันเยอะ
เวลาที่จะคุย
มันเวลาคุยแทบไม่มีกับพยาบาลกับหมอเนี่ยหมอก็คุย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 ชี้แจงไปแบบไม่เน้นอะไรอันนี้เขาจะติดตามดีครับ
สบายดีมาที่เนี่ย ไม่เสียสตังค์ ไอ้เรามันจนน่ะ มาได้ง่ายมาสบาย อึกอักอะไรยังเรียกหมอยังใกล้
ไปให้บริการที่บริษัทคงไม่ใช่เรื่องของการให้บริการเชิงรับอย่างเดียว หลังจากที่เราตรวจรักษาเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำต่อก็คือว่าเราจะต้องไปให้บริการเยี่ยมบ้าน
ครับ อ๋อ
ในชุมชน แล้วก็ช่วงบ่ายแล้วก็จะไปดูเคสดูเยี่ยมบ้านที่จำเป็นต้องใช้ศักยภาพของทีมสหวิชาชีพ
อืม
บางอย่างมันต้องการความความรู้เฉพาะความเชี่ยวชาญ เช่นอาจต้องการนักกายภาพบำบัดอาจต้องการความรู้ของแพทย์อาจต้องการความรู้ของเภสัชกรนะครับในเรื่องการดูแลยาเพราะการที่เราไปเยี่ยมบ้านแบบสหวิชาชีพตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรามีคุณภาพในการดูแลผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น อ่าสวัสดีจ้านึกว่าใคร เป็นไงบ้าง สบายดีนะครับ เออนั่งนอนก่อนนะนอนก่อนก็ได้นี่ตรงนี้ทำไงหนู หนูบันทึกไว้ป่ะจ๊ะ
เป้าหมายสำคัญของแนวคิด โอ พี ดี Zero อีกอย่างก็คือการมุ่งพัฒนาศักยภาพบุคลากรในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ผ่านการถ่ายทอดความรู้ ทักษะความชำนาญจากทีมโรงพยาบาลอำเภอ ดังนั้นทุกที่จึงเป็นห้องเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสามง่าม และเจ้าหน้าที่รพสตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการชาวบ้านในแต่ละตำบลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ็บข้างนี้เหมือนข้างนี้จะไวต่อความรู้สึกเวลาเวลาก้าวเจ็บเท้าซ้าย
ในเวลาสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเราให้คนไข้ไปรับบริการที่รพสตโดยความสมัครใจนะครับไม่ไม่ได้บังคับนะครับโดยสมัครใจเนี่ยซึ่งตัวเลขพบว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกแห่งที่สามารถไปรับบริการที่รพสตนะครับ เพราะฉะนั้นพอประเมินผลในเรื่องของความแออัดในจำนวนผู้รับบริการที่โรงพยาบาลก็เห็นว่าลดลงไปประมาณเกือบครึ่งหนึ่ง เกือบครึ่งเพราะจากสามร้อยกว่าคนก็จะเหลือประมาณสักร้อยกว่าไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนต่อวันการที่ทำงานกับชุมชนเนี่ยถ้าเราอยากเห็นเขามีส่วนร่วมเลยเนี่ย การทำงานมันต้องเป็นปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของเรา ที่ผ่านมาสาธารณสุขเองอาจจะ ล้มเหลวในเรื่องของบางครั้งทำงานอาจจะคิดว่าอันนี้คือปัญหาของเรา แต่ไม่มองว่าจริงๆแล้วชุมชนเขาเองเขาไม่ได้ตระหนักในเรื่องปัญหานี้ไม่ถือว่าเป็นปัญหาของเขา เพราะการทำงานร่วมกันคือต้องมาร่วมกันคิดร่วมกันทำพอเราทำงานร่วมกับทางอปทท้องถิ่นประชาชนชุมชนต่างๆเนี่ยเราก็เกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในเรื่องของมุมมองในการคิดในเรื่องการดูแลสุขภาพตนเองนะครับมันก็เป็นก้าวอันหนึ่งที่สุดท้ายแล้วพอทำไปเนี่ยทุกคนได้ประโยชน์หมด
ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งนะครับที่ทำให้แนวคิด โอ พี ดี Zero ของโรงพยาบาลสามง่ามสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือการดึงศักยภาพของชุมชนมาร่วมกันขับเคลื่อนตั้งแต่ภาครัฐอย่างหน่วยงานด้านสาธารณสุของค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชนที่เป็นฟันเฟืองสำคัญในพื้นที่จนเกิดเครือข่ายสมัชชาสุขภาพอำเภอสามง่ามทำให้การขับเคลื่อนประเด็นสุขภาพระดับอำเภอเป็นไปตามบริบทความเป็นจริงของแต่ละตำบลอย่างเป็นรูปธรรมอาทิเครือข่ายผู้สูงอายุตำบลรังนก และเกษตรปลอดสารตำบลรังนก รวมถึงการบริการการแพทย์ฉุกเฉินตำบลเนินปอเป็นต้นครับ
จะว่าไปเป้าหมายเราอีกยาวไกลนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราทำมาได้เนี่ยประชาชนได้ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพโรงพยาบาลเองได้ประโยชน์ไม่ต้องตั้งรับอย่างเดียวไม่เหนื่อยเราสามารถปรับเปลี่ยนมุมมองของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนอกเหนือจากการแค่ให้การบริการรักษาด้านเดียวเนี่ยเรามุ่งส่งเสริมป้องกันสุขภาพประชาชน และก็ก้าวออกจากโรงพยาบาลเข้าไปมี เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมของชุมชนในการดูแลสุขภาพว่าโรงพยาบาลเองก็ควรจะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ที่จะไปดูแลสุขภาพของเขา
การพัฒนาระบบสุขภาพด้วยแนวคิด โอ พี ดี Zero ของโรงพยาบาลสามง่าม จึงสะท้อนให้เห็นถึงการไม่ละเลยต่อความทุกข์ของชุมชนชาวบ้าน และยังคิดไปไกลกว่าการช่วยเยียวยาความเจ็บป่วย แต่ยังครอบคลุมไปถึงการช่วยเยียวยาความทุกข์ของประชาชนด้วยนะครับ โดยใช้ความกล้าและความคิดสร้างสรรค์ที่จะพาตนเองออกจากกรอบความเชื่อเดิมๆ เป็นพลังในการขับเคลื่อนเพื่อทำให้โรงพยาบาลสามง่ามเป็นโรงพยาบาลที่มีเป้าหมายชัดเจนในการทำงาน ควบคู่ไปกับการพัฒนาคนและองค์กร จนถึงการสร้างเครือข่ายบริการสุขภาพระดับอำเภอ เพื่อทำให้อำเภอสามง่าม เป็นอำเภอสร้างสุขอีกแห่งหนึ่งของประเทศครับ